กิจกรรมทัศนศึกษาโตเกียวโยโกฮาม่า ทากายามะ Backpack Edutainment สเต็ม Education ในวันที่ หก ตุลาคมเราได้เดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ และต่อสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์เที่ยวบิน วี เอ็น หกหนึ่งสอง ลงที่เวียดนามค่ะ และรอขึ้นเครื่องต่อไปยังญี่ปุ่นในเวลาเที่ยงคืนด้วยเที่ยวบิน วี เอ็น สามหนึ่งศูนย์ ถึงญี่ปุ่นเวลาประมาณ แปดโมงเช้าของวันที่ เจ็ด ตุลาคม ณ สนามบินนาริตะค่ะ และหลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปยังที่พักชินโอคุโบะด้วยรถไฟที่พักของเราชื่อว่า โซพิเอิร์ตโฮเทล เมื่อเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วก็ออกมาสัมผัสกับบรรยากาศของเมืองชินจูกุโตเกียวค่ะ ตกเย็นนั่งรถไฟไปยังวัดอาซากุสะ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียง เป็นที่ประดิษฐานของพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ชาวญี่ปุ่นเรียกกันว่าคันนงค่ะ ข้างหน้าวัดนั้นมีโคมสีแดงเป็นจุดน่าสนใจในการถ่ายรูปเป็นอย่างมากค่ะ ภายในก็มีร้านค้าคล้ายกับตลาดของบ้านเรา ในวันที่ แปด ตุลาคมนั้นเราได้เดินทางโดยรถบัสไปยังอุทยานแห่งชาติฮาโกเน่ หุบเขาโอวาคุดานิ สภาพอากาศหนาวมาก และได้นั่งเคเบิลคาร์หรือกระเช้า ตอนที่ไปนั้นลมแรงจึงมองไม่เห็นบรรยากาศโดยรอบค่ะ เมื่อลงกระเช้ามาแล้วก็จะเจอกับเรือโจรสลัดในทะเลสาบอาชิ ซึ่งเกิดจากการก่อตัวของลาวาจากภูเขาไฟฟูจิ ต่อด้วยการช้อปปิ้งที่โกเทมบาพรีเมียมเอาท์เล็ตวันที่ เก้า ตุลาคมเดินทางสู่ Natural Museum of Nature and Science โดยรถไฟเยี่ยมชมดูวิทยาศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่น ได้รับความรู้ใหม่ๆ วันที่ สิบ ตุลาคมเดินทางสู่ตลาดปลาซึกิจิฟิชมาร์เก็ต ตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชมการแร่ปลาสดๆ ชิมอาหารรสชาติใหม่ๆ ตกเย็นก็ไปช้อปปิ้งที่ชินจูกุต่ออีกด้วยค่ะ และในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนั้นได้เดินทางไปเรียนรู้ STEM Education and Learning System Yokohama เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเลือกสาขาการเรียนในอนาคต และพบกับชีวิตนักเรียนญี่ปุ่น ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์กันค่ะ วันที่ สิบสอง ตุลาคมนั้นได้เดินทางสู่ทาคายามะ เมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่น สัมผัสชีวิตของญี่ปุ่นอีกเมืองหนึ่งนอกจากโตเกียว เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเป็นแบบสมัยเก่าค่ะ สิบสาม ตุลาคมเดินทางเที่ยวหมู่บ้านมรดกโลก ชิรากาวาโกะ มีเอกลักษณ์ที่หลังคาหมู่บ้านถึงฤดูหนาวจะมีความสวยงามมากค่ะ ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมก็เตรียมเก็บสัมภาระเดินทางกลับไทย และเดินทางกลับถึงไทยในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สำหรับกิจกรรมทัศนศึกษาโตเกียวโยโกฮาม่าทากายามะ Backpack Edutainment STEM Education นั้น เป็นการเปิดโลกการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนักเรียน ในการเรียนรู้วิถีชีวิตของเด็กนักเรียนในประเทศญี่ปุ่น และการสร้างแรงบันดาลใจในการเลือกสาขาวิชาที่จะเรียนได้ในอนาคต